วันนี้จะมาเอากิ่งชำที่เราปักชำไว้นะครับ ลงถุงเพาะ กิ่งชำมีสองแบบมีสองอย่าง อันนี้กิ่งชำมะเขือเทศเชอรี่ ชำไว้ประมาณ2 สัปดาห์ก็ออกรากแล้ว นะครับ ก็จะลง ถุงเพาะชำ ที่การชำก็ เลือกกิ่งแขนงที่อยู่ข้างต้น ที่เราจะตัดทิ้ง ก็เอามาแล้วก็จุ่มน้ำยาเร่งราก แล้วก็ เอามาใส่ขุยมะพร้าว อัดไปแล้วก็ใช้ถุง ครอบไว้แบบนั้นนะครับ ตั้งใส่แก้ว ก็ใช้แก้วพลาสติกใสเพราะว่าจะได้มองเห็นว่ารากมันเดินแล้วก็เอามาใช้งานได้ก็ สามารถเอามาลงถุงเพาะต่อได้ถ้าใช้ถุงทึบไปเลยแบบเนี้ย มันก็จะมองไม่เห็นว่ามันติดหรือยังแต่นี่คือเรา จำกัดพื้นที่ได้ด้วยแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกครอบแบบนั้น ครอบไว้กับดิน แต่ก็ให้มีอากาศเข้าอยู่ครับไม่ได้ว่าทึบเลยไม่ได้มัดแน่น เอาหินทับไว้กันลมออกเฉยๆก็ควบไปอย่างนั้นก็ มันจะออกรากของมันเองแต่ก็มีการตัดใบนะครับเนี่ยครับ ริดใบออก บางส่วนถ้าจะเป็นดอกก็จะเด็ดออกก่อน ให้เขาออกราก แล้วเรามาลงถุงแล้วค่อยไปปลูกต่ออีกทีหนึ่ง ส่วนนี้ก็เป็นแตงกวาครับ แตงกวาก่อนหน้านี้เคยทำเหมือนกันแบบลักษณะเดียวกันกับมะเขือเทศ แบบนี้ครับ เคยทำเพราะว่าปลูกแตงกวาเกาหลีมันเมล็ดมันมีจำกัด ก็เลยเลือกขยายพันธุ์แบบนี้ออกยอดออกรากเหมือนกันแต่ว่า ตอนที่ออกรากนั้นมันออกไม่เยอะผมก็รีบ พอเห็นว่ายอดมันจะเสียแล้วก็เลย รีบเอาลงถุงเพาะปรากฏว่าตายหมดเลย แตงกวาตายหมดเลยแต่ก็ลองเลือกวิธีอีกแบบหนึ่ง ของแตงกวานี่มีอยู่กิ่งหนึ่งก็เลยเลือกออกมาลองทั้งดินแล้วก็น้ำอันนี้ใช้แบบน้ำครับผม แช่ในน้ำจุ่มน้ำยาเร่งรากแล้วก็มาแช่ใส่ถุงใส่น้ำแขวนไว้ ให้โดนแสงนิดหน่อยก็ปรากฏว่าได้ผลนะครับ อันนี้ออกรากนะครับ อันนี้มีรากจริง ได้รากอันนี้ก็จะลงถุงเหมือนกันก็จะลองดูว่าขยายพันธุ์แบบนี้มันจะติดลูกไหม เพราะว่า มันก็ให้ใบ ให้ มีใบมีนี่เหมือนกันหรือถ้ามันจะเจริญได้เหมือนกันก็ลองดูว่าแบบนี้จะได้ไหม จะติดลูกไหมเป็นการทดลองครับตัวนี้เป็นการทดลอง ออกรากแล้วมีรากอยู่ อันนี้ก็จะลงมะเขือเทศก่อน การลงก็เอามาแยกนะครับ มันง่ายตรงที่ว่าพลาสติกนี้มันบางมันก็ เรามองเห็นรากอยู่แล้วก็ ค่อยๆเอาออก ครับ ก็รากก็ เดินดีครับ ตอนจุ่มนี้น่าจะ จุ่มลึกอยู่พอสมควรประมาณ10 เซน15 เซนตอนที่ผมจุ่มน้ำยาเร่งราก น้ำยาเร่งรากก็ทำแบบสูตรตามที่ใน YouTube มีนั่นแหละครับ มีกะปิ มีผงชูรส มีเครื่องดื่มชูกำลังผสมกันแล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อย ในอัตราส่วนที่เขาแนะนำกันใน YouTube มีกิ่งที่ออกไม่ออกมีเหมือนกันครับไม่ได้ออก 100% ทุกอันอย่างนี้ที่ติดเยอะ กิ่งนี้คือรากออกแบบ เต็มที่ นะครับ จะมีรากตั้งแต่นี่เลย ยาวประมาณ10 เซนช่วงที่รากออกอันนี้ก็จะโตเร็ว บางกิ่งก็ กำลังจะเริ่มออกนะครับมันทำพร้อมกันแต่ว่า อัตราการตอบสนองมันไม่เหมือนกันเนี่ยนิดเดียวรากนิดเดียวแต่ว่าก็มีความยาวเหมือนกัน 7-8 เซน จากไอ้โคนขึ้นมาถึงนี่ก็ 7-8 เซนก็มีรากออกอยู่แต่ว่า ก็ยังไม่มาก แต่ก็น่าจะรอดอยู่ครับ ดูแล้วน่าจะรอดทั้งหมดอันนี้ก็ยาว ได้อยู่ครับ อันนี้ก็เป็นอีก แก้วหนึ่งอันนี้มาดูแก้วนี้ว่าจะรากจะเยอะไหมทำพร้อมกันครับ มีกิ่งยาวกิ่งสั้นเลือกขนาดที่แบบว่ากิ่งขนาดเท่ากันอยู่ในแก้วเดียวกันจะได้ควบคุมเวลาคลุม ถุงพลาสติกจะได้ง่าย ก็เวลาแกะก็เบาๆนะครับเพราะว่ารากเขาเปราะบาง ครับกิ่งที่ลงไม่ถึงเนี้ยก็ เนี่ยรากมีนิดหน่อย แต่ก็ยาวอยู่ครับ รากไม่ยาวรากไม่เยอะแต่ก็ยาว ก็ได้อยู่ ส่วนที่ลงแบบลึกถึงก้นนี่ก็ รากค่อนข้างเยอะครับ สมบูรณ์ ครับเดี๋ยวลงถุงเพาะเลย การลงก็เหมือนเราปลูกปกตินั่นแหละครับ รดน้ำพอชุ่มแล้วก็ กิ่งลงได้เลย ใช้ดินที่ ในถุงมาด้วยนิดหน่อย ตัวนี้ยาว นะครับ ได้แล้วครับกิ่งชำมะเขือเทศก็ขยายพันธุ์โดยไม่ต้อง เพาะเมล็ด ก็รู้สึกว่าจะได้ผลมันผลที่ได้มันก็ออกดอกเหมือนกันออกลูกเหมือนกันกิ่งมันก็ขยายได้เหมือนกัน นะครับ กิ่งที่ทำเสร็จแล้ว ตัวนี้นะครับ ที่ลองปลูกแล้วมันได้ผลจะพาไปดู อันนี้คือกิ่งชำ กิ่งชำที่ทำการชำราก ออกมานะครับ จะไม่มีใบเลี้ยงนี่รอยที่ผมตัดใบออกตอน ลดการคายน้ำตอนที่ชำนะครับ กิ่งเขาก็ขึ้นมานี่แบ่งเป็น2กิ่ง2กิ่งแล้วแตกขึ้นมานี่นี่มีดอกครับ เห็นไหมครับ นี่ดอก เขา ก็ จะไม่เต็มชุดเหมือนกับกิ่ง ที่ปลูกจากเมล็ด ปลูกจากเมล็ดนี่13อันนี้ได้2 4 6ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่า นี่กิ่งนี้ก็ได้น่าจะ10กว่าเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ก็ได้อยู่ครับได้เท่ากันครับ เนี่ยก็สมบูรณ์พอกันนี่ก็จะออกประมาณ13 12 13ลูกเหมือนกันกิ่งหนึ่ง กิ่งนี้ยังไม่ติดออกมาติดตรงปลายนี้ก็ได้อยู่ครับ13เหมือนกัน ผลไม่ต่างครับอยู่ที่ว่าเราบำรุงแค่นั้นเอง เราต้องบำรุงต้นให้มันถึงเหมือนกับต้นที่เราปลูกพอเมล็ด นี่เดี๋ยวเติมปุ๋ยอีกหน่อยก็น่าจะได้นี่กิ่งแบบนี้ออกมาอันนี้ก็ติดดอกเหมือนกัน กิ่งที่เอาไปชำก็จะเป็นกิ่งแบบนี้ครับ กิ่งที่อยู่ข้างๆ กิ่งที่แตกออกข้างนั้นที่ปกติเราจะเด็ดทิ้งเพราะมันแย่งอาหาร เราก็ใช้กิ่งตรงเนี้ยเลือกกิ่งที่ไม่มีปัญหาใบหงิกงอ แล้วก็เอาไปถ้ามีดอกแล้วก็ลิดดอกออกนะครับถ้ามีดอกนี้เด็ดดอกออก แล้วก็ตัดใบนิดหน่อยก็ชำไว้จุ่มยาล้างรากแล้วก็ แช่ไว้ในขุยมะพร้าวชุ่มน้ำปิด แล้วก็ถุงคลุมไว้ ก็จะออกรากของมันประมาณ10 วันนี้ก็เริ่มเห็นแล้วครับ ให้รากเยอะหน่อยก็ประมาณ2 อาทิตย์ก็เอามาลงถุงได้แล้ว ลองเอาไปทำดูนะครับส่วนแตงกวานี่ก็ ผมชำในน้ำนั่นเอง มันจะต่างจาก ตัวที่ ชำลงดินแบบนี้อันนี้ชำในน้ำจะได้ผลกว่าถ้าเป็นแตงกวานะครับ มะเขือเทศนี่ผมชำใส่ขุยมะพร้าวใส่ดินนิดหน่อยดินเพาะ พวกพิษมอสอะไรพวกนั้นนะได้ครับ ออกรากเหมือนกันแต่ถ้าเป็นแตงกวานี่ผมจุ่มน้ำยาเร่งรากแล้วก็ เอามาจุ่มในน้ำมาแช่ไว้ในน้ำน้ำนี้ไม่ได้เปลี่ยนเลยประมาณ2 อาทิตย์เหมือนกัน ก็ออกรากเหมือนกันแต่ว่ามาดูผลว่ามันก็รอดูอีกทีว่าปลูกแล้วมันจะ ออกยอดออกผลไหม ก็ว่ามันรอดมันเป็นกิ่งที่ขยายพันธุ์ได้แบบนี้แต่ว่า ผลของมันจะเป็นยังไงต่ออีกว่าอีกทีครับอันนี้คือการขยายพันธุ์อีกในการชำราก นะครับส่วนที่ชำไว้ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับใช้ดินใช้หินทับไว้ ถุงใบใหญ่ คลุมไว้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ รากก็เริ่มเดินมีเริ่มเดินออกแล้วบางส่วนแต่ว่ามันยังน้อยอยู่ ก็จะให้รากเยอะกว่านี้ก่อนถึงจะขยาย นี่ก็เหมือนกันครับ แก้วนี้ก็ ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่ามันกิ่งมันยาวอยากให้รากมันเยอะๆโอกาสถ้ารากมันเยอะโอกาสมัน โตมันก็ เร็วครับผมมันหาอาหารได้เร็ว แต่ข้อเสียคือว่าแก้วมันแคบแล้วรากมันจะสานกันมันจะเวลาออกรากจะเสียหายก็ ต้องไม่ให้มากเกินไปมากเกินไปมันก็จะแยกต้นกันลำบาก อันนี้ มันก็ระยะเหมาะสมนะครับดูความเหมาะสมบางทีจำนวนวันมันก็ มันแล้วแต่บางทีเนี่ยทำพร้อมกันแต่ว่า บางต้นมันก็บางแก้วมันก็ รากเดินไม่เหมือนกัน จำนวนรากที่ออกมันไม่เท่ากันถ้ารากมันดูจากกิ่งแล้วความเหมาะสม จำนวนกิ่งเท่านี้รากมีแค่นี้ก็น้อยไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอันนี้จำนวนกิ่ง มากรากก็มากแล้วก็สูงด้วยแสดงว่า รากมันเดินเยอะแล้ว โอกาสรอดจะสูงมันหาอาหารได้เร็วก็จะโตเร็ว ครับผมก็เลือกกิ่งแบบนี้ใช้ ก็ลองปรับดูครับเพราะว่าเพาะเมล็ดมันใช้เวลานานมากกว่าจะได้ต้นมันขึ้นมาแล้วก็ ต้นพอมาปลูกไม่แข็งแรงผมมันปลูกแบบอินทรีย์ จะโดนพวกแมลงรบกวนมีจิ้งหรีดมีอะไรพวกนี้ครับมันจะกัดต้นตลอด ต้นเล็กๆถ้าเอานี่มาลงมันก็ ต้นมันแข็งกิ่งมันแข็งแรงแล้วมันก็โอกาสที่จะโดน แมลงกัดอะไรนี่ก็น้อยลง แล้วก็อีกอย่างคือมัน ติดลูกเร็ว มันได้ผลเร็วด้วยย่นระยะเวลาการปลูกไป ดอกผลก็อยู่ที่เราบำรุงด้วยครับว่ามันจะได้ไม่ได้ยังไง กิ่งชำมะเขือเทศกับแตงกวานะครับที่ เอาลงถุงเพาะ เรียบร้อยแล้ว ก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม จะชำไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ดูว่าถ้าแข็งแรงก็ ไม่เหี่ยวไม่อะไรก็ จะเอาไปลงที่แปลงเพาะเพราะว่า เราเพิ่งเอาออกจาก ถุงที่คลุมไว้นะครับ ให้เขาปรับตัวกับสภาพอากาศก่อน จะข้างในอากาศก็อีกแบบหนึ่งในถุง ตอนที่เราชำไว้ ส่วนข้างนอกอากาศก็จะอีกแบบหนึ่ง ปรับตัวได้ก็จะได้ไปลงที่กลางแจ้งในแปลงได้เลย นี่ก็จะให้รดน้ำปกติก็มีน้ำปุ๋ยหมัก น้ำในสระนะครับ ที่แช่ปุ๋ยคอกนิดหน่อย เอามาลดให้กับกิ่งชำก็ประมาณอีกน่าจะอาทิตย์หนึ่งครับก็จะลงได้ ก็แข็งแรงดีครับกิ่งชำแต่ว่าต้องดูว่าเขาจะปรับตัวได้ไหม เวลาที่เราเอาไปลงกับแปลงปลูกจริงๆ